สำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่ อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ Easy Silvertech กำลังเรียนอย่างนี้ให้ทุกท่านทราบนะคะว่าสารเสริมตัวนี้นะคะ มีสามารถใช้ได้นะคะทั้ง2ช่วงเลยช่วงแรกก็คือว่าถ้าหากว่าเราต้องการยืดอายุน้ำมันเครื่องหรือว่ากำลังจะเดินทางไปไหนไม่มีโอกาสที่จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถเติมได้เลยนะคะเติมได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างกระปุกเนี่ยข้างกระป๋องเนี่ยเขาถึงบอกว่าสามารถเติมได้ทันทีโดยไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถเติมลงไปได้เพราะนั้นสินค้าตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งสองรูปแบบนะคะคือเติมได้ทันทีโดยไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วค่อยเติมอีกทีก็ได้ทั้งสองอย่างนี้ก็มีภาวะเดียวกันก็คือพร้อมที่จะดูแลสมรรถนะของรถให้รถของเราลดความร้อนนะคะอัตราเร่งดีขึ้นแรงม้าดีขึ้นนะคะประหยัดน้ำมันลดการสึกหรอและทำให้ห้องผู้โดยสารเย็นด้วยก็ฝากไว้กระป๋องนี้นะคะเป็นกระป๋องที่เสื่อมสลายได้นะคะเป็นกระป๋องที่ได้รับรางวัลเป็นกรีนเลยนะคะเพราะว่าพวกนี้เป็นกระป๋องที่ลดภาวะโลกร้อนซึ่งถ้าในประเทศไทยเนี่ยนะคะสมมติว่าคุณตุ๊กเติมลงไปแล้วเนี่ยกระป๋องแบบนี้นะคะถ้าเราไปทิ้งในถังขยะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เนื่องจากสินค้าตัวนี้ถ้าเกิดเวลาเราส่งไปที่ต่างประเทศนะในประเทศที่เป็นประเทศที่มีความเจริญแล้วนะคะถ้ากระป๋องทำให้ โลกร้อนเขาจะไม่รับสินค้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นกระป๋องทั่วๆไปทิ้งลงถังขยะไม่ได้นะคะต้องขุดฝังนะคะหรือว่าทำการย่อยสลายอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยสามารถที่จะทิ้งลงไปได้นะคะซึ่ง มีโลโก้เห็นไหมคะ มีโลโก้อยู่ตรงนี้ค่ะที่สามารถไปทิ้งในถังขยะได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตรงนี้ลดโลกร้อนนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่ย่อยสลายได้เพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ จะทำให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะกับสินค้าแบบนี้นะคะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่มีรางวัลงานวิจัยชัดเจนปลอดภัยเพราะฉะนั้นไม่ว่ารถของคุณจะราคาเท่าไหร่ก็ตามก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้อย่างมั่นใจเพราะเนี้ยส่งออกถึง63 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะก็ฝากไว้สำหรับสิ่งดีๆที่จะมอบให้วันนี้ก็คือสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ Easy Silvertech ซึ่งในคลิปอย่างนี้นะคะบางท่านยังไม่รู้เลยว่ากระป๋องนี้เป็นกระป๋องที่ลดภาวะโลกร้อนนะคะเป็นกระป๋องที่ได้รางวัลนะคะเป็นสินค้าที่ได้รางวัลเป็นกรีนนะคะเพราะนั้นก็มั่นใจอย่าคุณตุ๊กเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ เพราะฉะนั้นกระป๋องอันนี้นะคะคุณตุ๊กกำลังเรียนว่าทุกท่านสามารถที่จะทิ้งในถังขยะได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยส่ง ไปได้เลยแต่ถ้าเป็นกระป๋องแบบอื่นนะคะที่ไม่ได้รางวัลแบบนี้นะคะ ส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแต่อันเนี้ยทิ้งลงถังขยะได้เลยค่ะ